น้ำยาดิสดอปของ AMWAY จะดี หรือไม่ดี จะถูกหรือจะแพง ก่อนอื่นเรามาทดสอบกันก่อนนะครับว่าน้ำยาดิสดอปหนึ่งขวดเนี่ยบรรจุได้กี่ฝา หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ สามเอ็ด สามสอง สามสาม สามสี่ สามห้า สามหก สามเจ็ด สามแปด สามเก้า สี่สิบ สี่เอ็ด สี่สอง สี่สาม สี่สี่ สี่ห้า สี่หก สี่เจ็ด สี่แปด สี่เก้า ห้าสิบ ห้าเอ็ด ห้าสอง ห้าสาม ห้าสี่ ห้าห้า ห้าหก ห้าเจ็ด ห้าแปด ห้าเก้า หกสิบ หกเอ็ด หกสอง หกสาม หกสี่ หกห้า หกหก หกเจ็ด หกแปด หกเก้า เจ็ดสิบ ครับ เจ็ดสิบ ฝาครับ โดยประมาณนะครับ เจ็ดสิบ นั่นหมายความว่าราคา สองร้อยห้าสิบห้า บาท ถ้าหารด้วย เจ็ดสิบ ฝาก็ตกฝาละ สามจุดหก บาท สาม บาทกว่าๆนั่นเอง เอาละ คราวนี้เราก็จะมาทำการผสมน้ำยากัน เขาบอกว่าให้เอาขวดน้ำยาล้างจานนี่นะครับ ของ AMWAY ในอัตราส่วน หนึ่งต่อห้า เรามาดูกันนะครับว่าถ้าเราใส่น้ำลงไป แล้วเราจะใช้น้ำยาเนี่ยกี่ฝาใน หนึ่ง ขวด เรามาเริ่มกันเลยนะครับ ฝาที่หนึ่ง ฝาที่สอง ฝาที่สาม ฝาที่สี่ และก็ฝาที่ห้า สรุปใช้ทั้งหมด ห้า ฝา นั่นหมายความว่า สามจุดหก บาทคูณด้วย ห้า นั่นคือ สิบแปด บาทนั่นเอง หลังจากนี้เราก็จะมาทำการล้างชามกันเลยนะครับ โดยใช้น้ำหนึ่งกะมัง ดูซิว่าจะล้างชามกันได้ไหม เราล้างชามโดยการเอาเศษอาหารออกให้หมด แล้วก็บีบฟองน้ำ หลังจากนั้นก็หยดน้ำยาดิสซอฟลงไปประมาณ สองสาม หยด จากนั้นก็เริ่มล้างกันเลย ผมก็ทำให้มันเร็วขึ้นนะครับ
ไม่เอาด้านนู้นอะ
ชามประมาณ ห้า ใบ มีชามเล็กชามน้อย ช้อนอีกต่างหาก มีแก้วหนึ่งใบด้วย ก็จะเห็นได้ว่าฟองยังเหลือเยอะแยะเลย ยังลื่นอยู่เลยครับ น้ำยายังเหลือเฟือ ที่สังเกตนะครับ ฟองละเอียดมาก
ไปโดนหัวไหล่ได้ไง
เอาละ เมื่อล้างใบสุดท้ายเสร็จเรียบร้อย จากนั้นเราก็ใช้ น้ำก๊อกลาดเพื่อเอาน้ำยาออกครับ ดูสิครับ อื้อหือ เป็นไงครับ เลี่ยมเลยครับ เห็นไหมครับ ใช้น้ำไม่เกินขันครับ แป๊บเดียวเอง จากนั้นเราก็มาล้างน้ำที่สองกันครับ โดยใส่ในกระมังนี่นะครับ ดูเป็นไงครับ โอ้โห ดังเอียดเลยครับ นี่ครับ ดังเอียดเลยครับ สรุปว่าคราบมันหายหมดเลย แต่ที่สังเกตให้ดีนะครับ น้ำหลังจากล้างแล้ว เกิดอะไรขึ้น น้ำในกระมังยังใสแจ๋วอยู่เลยครับ ไม่เหมือนน้ำยายี่ห้ออื่นๆ เมื่อล้างแล้วน้ำยังขุ่นอยู่เลยครับ กว่าจะน้ำใสอย่างนี้ต้องล้าง สามสี่ น้ำ นี่คือประสิทธิภาพของ Dish Drop ครับ ถูกหรือแพงดูเอาแล้วครับ ถ้าไม่พอใจก็ยินดีคืนเงิน AMWAY รับประกันสินค้าให้คุณด้วยความพึงพอใจ ดีไม่ดีหาซื้อกันได้นะครับ